รอนานไหม
ไม่นานหรอก แล้วทำไมมาช้าจังอะ
พอดีรถติดอ่ะ เออ แล้วนี่การบ้านเสร็จยัง
เสร็จแล้วป่ะรีบขึ้นไปเรียนกันครูมาแล้วมั้งเนี่ย
เจ๋งเราซื้อน้ำมาฝาก
อืมขอบใจนะ แล้วนี่ทำไมมาช้าจังอะ
ก็คนมันเยอะอะ แล้วนี่ทำอะไรอ่ะ คุยกับใครอ่ะ
เปล่าหรอกก็เขาทักมาก็เลยตอบ
เขาทักมาก็ไม่ตอบก็ได้นี่
เป็นไรเนี่ยอยู่ดีๆก็โกรธ
เปล่า แค่ไม่อยากให้คุยกับใครอะ
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า ไม่มีอะไร ขึ้นห้องดีกว่า งานกลุ่มครูปรัชญากลุ่มละ4 คนทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวลองไปถามเพื่อนดูก็ได้ใครยังไม่มีกลุ่มอ่ะ
ถ้างั้นเราอยู่กัน2 คนก็ได้เนาะ
อืม นั่นสองคนนั้นที่อยู่ห้องเดียวกับพวกเรานี่ เดินไปถามเลยไหม ป่ะ นี่พวกเธอสองคนมีกลุ่มหรือยังอ่ะงานวิชาครูปรัชญา
ยังเลยคิดอยู่เนี่ยว่าจะเอายังไง
มาอยู่กับพวกเราปะพวกเราขาดอีกสองคนนี่
ความจริงเราอยู่ด้วยกัน2 คนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกอยู่กันหลายๆคนจะได้ช่วยกันทำงานไง
อยากช่วยกันทำงาน หรือว่าอยากอยู่ใกล้นิดหน่อยกันนะเจ๋ง
บ้าหรือเปล่า
เขาเห็นพวกเธอเป็นแค่เพื่อน อย่าหวังอะไรเกินไปหน่อยเลย เจ๋งกลับบ้านกันเถอะ
อะไรเนี่ย แค่แซวเล่นๆเอง
นิดหน่อยเธอจดตรงนี้ไปถึงไหนแล้วอ่ะ
ก็นี่ไง
โหได้ข้อมูลเยอะแล้วนะเนี่ย เธอเก่งมากเลยอ่ะ
ไม่หรอก เป็นหัวข้อที่เธอคิดต่างหาก มันหาข้อมูลง่ายดี นี่ถ้าเราอยู่กับไอซ์สองคนคิดไม่ออกเลยนะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
ดัดจริตมาก
อะไรนะดัดดัดอะไร
เปล่าแค่บ่นกับตัวเองเฉยๆ ว่าวันนี้ดัดขนตาไม่งอน
นี่ก็เที่ยงแล้ว เรากับไอซ์ขอตัวก่อนนะ
จะไปไหนก็ไป
เออโอเคเจอกันนะ
ไปซะได้ก็ดีขวางหูขวางตา
เป็นอะไรกับเขามากปะเนี่ย
ไม่มีหรอก พอดีจะไปหาอะไรกินอ่ะเดี๋ยวซื้อมาฝากนะ รอตรงนี้นะ
เออ อ้าว มาแล้วเหรอ
เจ๋งเราว่านายเป็นไข้นะ
เปล่าไม่ได้เป็น
เป็นสิไข้จะชนคนที่ใช่ไง อ๋อหยอกหยอกอ่ะแค่ล้อเล่นน่ะ นี่ขนมรีบกินสิจะได้ทำงานต่อ
อืม
นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ปล่อยนะฉันเจ็บ นี่มันอะไรเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นๆเป็นไรเนี่ย
ก็ทำไมมานั่งกับยายนี่สองคนล่ะ
ฉันก็แค่เอารายงานที่ทำเสร็จแล้วมาส่งเจ๋งก็แค่นั้น
ข้ออ้าง เธอคงอยากอยู่กับเจ๋งมากเลยใช่ไหม
ไปกันใหญ่แล้ว ฉันจะอยากอยู่ใกล้เจ๋งทำไม ฉันเป็นแฟนกับไอซ์รู้ไว้ด้วย ไม่รู้จะห่วงอะไรนักหนา ชอบเขาหรือไง อยู่ดีๆก็โวยวาย รายงานเอาไปส่งเลยนะเจ๋งเราไปก่อนนะ
นี่แกเป็นอะไรของแกเนี่ยเขาแค่เอางานมาให้ดูจะได้เอาไปส่งครู
เราขอโทษนะเจ๋ง คือเราไม่ชอบให้นายไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นอ่ะ ก็เลยโวยวายไปแบบนั้น
แล้วทำไมถึงไม่ชอบให้เราไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นคิดอะไรปะเนี่ย
เปล่า รีบไปส่งงานไม่ใช่เหรอ ไปกันดี แล้วนี่ไปไหนต่อ
ก็กลับบ้านสิไปเล่นเกม
โอเค ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเล่นเกมด้วยนะ
โอเคกลับบ้านดีๆนะ
เออเธอ เราขอเฟซเธอหน่อยได้ไหม ไลน์ก็ได้ไอจีก็ดี
อืมได้ดิ
หน้าด้าน มาขอเฟซผู้ชายหน้าไม่อาย
ทำไมก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
ไม่มี ก็ไม่มีจริงๆ
อะไรก็ไม่รู้ห่วงอย่างกับแฟนตัวเองไม่เอาก็ได้
ไปเลยนะ อีไซไข่ดาว
นี่เป็นอะไรอีกเนี่ย อยู่ดีๆก็มาโวยวายด่าคนนั้นคนนี้
ก็บอกแล้วไง เราไม่ชอบให้นายไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่น
แล้วมาทำไมอ่ะ เราจะคุยกับคนอื่นไม่ได้เลยหรือไง แล้วนี่เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ก็เราไม่ชอบไง เวลานายไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นน่ะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะ ผู้ชายด้วย ทุกคนที่ไม่ใช่เราอะ
ทำไมอะเป็นอะไรก็บอกมาตรงๆดีๆดิ
เราชอบนายไง แอบชอบมาตั้งนานแล้วด้วย เราไม่ชอบให้นายไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่น แค่นี้ชัดพอไหม
โฟนยังไม่กลับบ้านเหรอ
ยังแล้วนายยังไม่กลับเหรอ
ยังอ่ะ รอคนบางคนอยู่
รอใครเหรอ
ก็รอคนที่นั่งอยู่ข้างๆนี่ไง
นายไม่รังเกียจเราเหรอ
ทำไมต้องรังเกียจอ่ะ
ก็ที่เราพูดไปเมื่อเช้าไง เราคิดว่านายคงรับไม่ได้ ที่เราชอบนายแบบไม่ใช่เพื่อน ก็เลยไม่กล้าที่จะสู้หน้านายอะ
แล้วทำไมเราจะรับไม่ได้อะเพราะเราก็คิดเหมือนกันกับนาย
ฮะ อะไรนะ
มีผู้หญิงคอยเข้าหาเราก็จริง แต่เราก็ไม่เคยคุยกับใครเลยนะ เราปฏิเสธทุกคนเลย
ทำไมล่ะ
ก็เพราะนายไง เรารู้สึกกับนายแบบที่นายรู้สึกกับเรามานานแล้วเหมือนกัน แต่ก็ไม่กล้าพูดไปอ่ะ กลัวว่านายจะไม่รู้สึกเหมือนกัน แล้วเราก็จะเสียเพื่อน
นี่นายปล่อยให้เราเครียดอึดอัดมาตั้งนานเลยนะ เรากลัวว่าวันหนึ่งนายรู้นายจะรับไม่ได้
ทีนี้ก็รู้สักทีนะ ไม่ต้องไปตามหึงหวงเราที่ไหนแล้ว เพราะเราไม่มองใครอยู่แล้วแหละ
ขอโทษนะที่หลังจะไม่ทำแล้ว
หายงอนแล้วใช่ไหม กลับบ้านกัน